ไหนโยนให้ป๊าอึ๊บ มาโยนให้ป๊าก่อน นี่แน่เอาวีจิมาเอาวีจิมาเอา วีจิมาเอา เอาตรงนี้เอาตรงนี้ อี ไอ้ ฮะ วีจิอยากเป็นนักบอลไหม นี่แน่ ลูกฟุตบอลนี่ นี่ทางนี้ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ได้งี้เดี๋ยวป๊าเด้งให้เอาวีจิจับนะ1 2 3เอ้า อันแน่ เอ้าจับเร็ววีจิมาจับ1 1 2 3เอ้ นี่มาเข้ากล้องหน่อยเดี๋ยว นอนกับป๊าแล้วกันคืนนี้ดีไหม นี่ป๊าเอาให้ นี่ <laughs> โหโห มา แต่งกับป๊าบ้างดิ
ปลาย่างเลย
อ่ะ อร่อยเย็นเย็นอร่อยอ่ะ อืม
ชื่นใจไหม
อร่อยไหมคะ
มอนปลาดิ
อืมชื่นใจเย็นเย็น มาข้าวยังลูก
ทานแล้วครับ ทานข้าวมันไก่กันครับ อุ้ย
อืม
ทำอะไรคะ ไหน เขียนหนังสือให้ป๊าดูสิ อ่ะขอบคุณค่ะนี่สีส้ม สีส้ม ไหนวิธีเขียนสิ เอามานั่งเขียนหนังสือสิ อ่ะไหนอันไหนสีอะไรบ้าง นั่งไงดี อึ๊บอ่ะเอาขาไว้อย่างนี้ เก่งจังเลย ไหนเขียนให้ป๊าดูสิคะวีจิ เอ้ย อ่ะนี่สีอะไรชมพู ชมพู ชมพูนี่ ทักแฟนๆหน่อยสินี่แฟนคลับรอให้ bye bye เร็ว bye bye ที bye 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 แฟนคลับหน่อย เร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่าเร็ว โอ้ย รักพี่หมี เอาพี่หมีไปด้วยทุกที่เลย เก่งมากเอานี่วางสิ อันนี้วาง อันนี้ปะบ้าให้วางนี่อันนี้วางตรงนี้ วางดีๆเอาใส่ดีๆสิคะ ใส่ไม่ใส่ตรงนี้สิลูก เก่งมากอันนี้ใส่ตรงนี้ ใช่ อันนี้กลับข้างกลับข้างกันกลับข้างกัน กลับวางดีๆวางดีๆค่ะเอาวางสิหายัง วีจิสีเหลือง สีเหลืองวันเกิดวีจิสีเหลืองนะคะนี่ วันจันทร์วีจิเกิดวันจันทร์สีเหลืองนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะวีจิวาง วางค่ะ วาง วางสินี่วางให้ตรงวางสิ วางนี่คะ เอาใส่ให้ตรงๆสิเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะโอ้ยรักพี่หมี รักพี่หมี <laughs> เย้